สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ เจ็ดกับศูนย์ หกกับเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หกเก้า เจ็ดศูนย์สี่ หกเก้าสอง สามเก้าหก จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เนาะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ต่อไปลาวเฉพาะกิจ สามกับหก เก้ากับสอง สามศูนย์สามสอง สามหกสามเก้า หกศูนย์หกสอง หกสาม หกหกหกเก้า สามหกศูนย์ เก้าสองหก สามหกเก้า ศูนย์สามเก้า จับคู่ก็สามหกหกสาม เก้าสองสองเก้า หกสองสองหก เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นทั้งสองแนวทางเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ